จะจ้างช่างสร้างบ้าน อ้างอิงจาก BOQ ดีไหม แล้ว BOQ คืออะไร รายการวัสดุล่ะ คืออะไร
ก็หลายๆคนนะคะ อยู่ในเฟสที่กำลังจะจ้างสร้างบ้านแล้ว
ครับกำลังจะเขียนสัญญา
ทีเนี้ย ก็งงๆว่าเฮ้ยแล้วฉันจะ baseline ขอบเขตงาน สเปค รายละเอียดงานที่เราตกลงกับช่างเนี่ย เอาง่ายๆ เจ้าของบ้านเขาอยากรู้แค่ว่าเขาบ้านเขาเนี่ยจะได้วัสดุอะไร
โอเค อืม
แล้วมันตกลงกันยังไงดีไอเทียมมันมัน
ก็คือเบื้องต้นเนี่ย
อืม
อันดับแรกเราต้องทำความรู้จักกับคำว่า BOQ ก่อน
อืม
BOQ ย่อมาจาก Bill of Quantity ก็คือเป็นรายการวัสดุที่มีจำนวนอยู่ข้างในด้วยจำนวนและราคา
รายการวัสดุที่ระบุปริมาณและราคา
ราคาใช่
แล้วก็ต้องมีสเปคด้วย
ถูกต้อง
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นบ้านที่มีงบประมาณหรือมีสเกลใหญ่ขึ้นมา หรือเป็นงานที่เป็นงานใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมี
อืม
BOQ อยู่แล้วเนาะเขาจะมี BOQ อยู่แล้ว ซึ่ง BOQ เนี่ยคนที่จะอ่านและดูรู้เรื่องเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะแน่นอนก็จะต้องมีคนที่มีความรู้ทางด้านงานก่อสร้าง หรือมีประสบการณ์อ่านรู้เรื่อง
อืม
เขาก็จะ follow ตาม BOQ แล้วสำหรับเราที่เป็นเจ้าของบ้านทั่วๆไปล่ะ เป็นคนทำงานทั่วๆไปไม่ได้มีความรู้งานก่อสร้างเนี่ย
อืม
จะให้มานั่งอ่าน BOQ เปิด BOQ เนี่ยก็ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอ่ะ ดังนั้นเนี่ยบางคนก็คือคุยกันปากเปล่ากับช่าง บางคนไม่มี BOQ ด้วยถูกไหมคุยกันปากเปล่ากับช่างแล้วแล้วแล้วของที่ได้เนี่ย ก็ได้ไม่ถูกใจ
อืม
บางทีช่างก็ก็พอเราคุยกันปากเปล่า หรือไม่ได้มีสัญญงสัญญาอะไรมาอ้างอิงเนี่ย ช่างเขาก็จะลดของอะไรก็ได้ตามใจ
ใช่
มันก็เลยถึงเป็นปัญหาดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ที่ไม่ได้มีความรู้งานก่อสร้างอ่าน BOQ ไม่เป็นเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่ต้องทำนะครับก็คือรายการวัสดุ
รายการวัสดุอะคำใหม่มาแล้วนะ
ครับรายการวัสดุเนี่ยมักจะเกิดขึ้นระหว่างสัญญาระหว่างผู้รับเหมากับเจ้าของบ้าน
อืม
ซึ่งผู้รับเหมาเนี่ยก็จะสัญญาว่าผมจะซื้ออันเนี้ยรายการเนี้ยรายการเนี้ยให้
อืม
ตามนี้
อืม
โอเคซึ่งปกติเนี่ยในในรายการวัสดุเนี่ยก็จะระบุไล่อยู่แล้วจากตั้งแต่งานฐานรากโครงสร้างก่อฉาบไล่ไปจนถึงงานสถาปัตย์จนจบ
อืม
นะครับโอเคในรายการวัสดุเนี่ยปกติถ้าเป็นหมวดโครงสร้างเนี่ยเขาก็จะเขียนอยู่แล้วว่าทำตามแบบวิศวกรกำหนด
อืม คือดึงแบบที่วิศวกรออกแบบ
ถูก
แล้วก็อาจจะได้รับอนุญาตแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
มาอ้างอิงเลย
ถูกต้อง
ว่าคุณต้องยิ่งเฉพาะงานโครงสร้างเนี่ย
โครงสร้าง
ช่างต้องทำตามแบบนะ
ตามแบบและมาตรฐานทางวิศวกรกำหนด
เพราะในแบบอ่ะมันเขียนอยู่แล้วว่าตอหม้อขนาดเท่าไหร่
ใช่เหล็กเบอร์ไหน
ใช้เหล็กอะไรใช้เหล็กกี่เส้น
คานมีกี่เส้นกี่จุดเสามีกี่ต้น
ใช่ จุดไหนบ้าง
เหล็กโครงหลังคาเป็นเบอร์ไหน
อ่า อืม
อ่า เป็นเหล็กอะไรก็
ความถี่ของแปรอะไรอย่างเงี้ยคือคือ
ถูกใช่
เอางี้ดีกว่าคืองานโครงสร้างอ่ะจริงๆง่ายมากนะถ้า follow
ใช่
หรือว่าให้ช่างอ่ะ ตามแบบเลย
ตามแบบ ตรงเนี้ยก็สำหรับคนที่ไม่มีความรู้ก็ก็อาจจะต้องหาผู้รู้เนี่ยเข้ามาช่วยในการตรวจนะครับ
ตรวจอะไรอะเนี่ย
ตรวจเรื่องของงานโครงสร้างก่อนที่ช่างตอนที่ช่างทำงานอย่างเช่นเบอร์เหล็กหรือการทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือเจอช่างลดลดเบอร์เหล็ก
อ๋อ อืม
ก็จะเจอเยอะ
เพราะว่าถ้าเทียบกันเราอ้างอิงจาก BOQ นี่มันมันยากเลยเนี่ย
มัน
เวลาอ่าน
บางคนอ่านไม่ได้อ่านไม่รู้เรื่องนะครับบางคนไม่รู้เรื่อง เนาะแล้วแล้วแล้วที่สำคัญคือบางหลังเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้ทำ
อ๋ออ๋อ
BOQ ออกมา
นี่สำหรับหลังที่ทำอ่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว บี โอ คือ BOQ เนี่ยจะต้องเทคมาจากคนที่เป็นกลาง
อืม
นะครับวิศวกรที่เป็นกลางไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้าง นะครับเทคออกมา แล้ว BOQ เนี่ยจึงจะจึงจะมีความถูกต้องสมบูรณ์เพราะว่าถ้าเราเอาไปให้ผู้รับเหมาทำ BOQ ออกมาเนี่ยเขาก็อาจจะระบุ ลดสเปคแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องก็ได้
อืม
อืม
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเฮียบอกว่า for ให้ในในสัญญาเนี่ย หรือว่ารายการวัสดุเนี่ยให้บอกไปเลยว่าโดยเฉพาะงานโครงสร้างเนี่ย
ตามแบบวิศวกรกำหนด
ตามแบบที่วิศวกร
และมาตรฐานทางวิศวกรรม
ออกแบบ มา
ครับ
อ่า อ่ะจบไปงานโครงสร้างง่ายดีนะ
ใช่
มางานสถาปัตย์ล่ะมันสถาสถาปัตย์นี่ระบุอะไรกันได้บ้าง
ซึ่งโดยปกติเนี่ยใน BOQ เนี่ยเวลาวิศวกรเขาเทคมาให้เนี่ย
อืม
เขาก็จะบวกกำไรในการจัดซื้อจัดหาของช่างอยู่แล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยพอเราไปอ่านแล้วเรา เราไม่รู้เราไม่เข้าใจเนี่ยก็ก็ไล่ตามช่างไม่ทันนะครับดังนั้นเนี่ยในถ้าเป็นรายการวัสดุสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยจะง่ายเพราะมันจะไล่มาแล้วอย่างเช่น อ่าก่อฉาบเสร็จแล้วใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นงานงานสี
อืม
อ่าสีเราใช้สียี่ห้ออะไร อ่า ที โอ เอ Four Season อ่ะก็ระบุไปเลยชัดเจน สมมุตินะฮะ
<laughs> โอเคโอเค
ฝ้าเป็นฝ้ายี่ห้ออะไร
อืม
ตาช้างไหมหรือตายี่ห้ออะไรก็ระบุไปชัดเจน
อืม
ซีไลน์เป็นเบอร์ไหนอ่ะก็ว่ากันไป
เออซีไลน์กำหนดนี่ดีนะ
ครับ
เออ
กระเบื้อง
อืม
เขาให้เราตารางเมตรละเท่าไหร่
อืม
ร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบสามร้อยก็ให้ชัดเจนกันไปเลย
เผลอๆจะรู้จะรู้เกรดช่างเขาเรียกเกรดวัสดุที่ช่างให้จากจากไอรายการของสถาปัตย์พวกนี้แหละ
ใช่เพราะพวกนี้มันอ่านง่าย ผม เชื่อว่าคนที่ไม่มีความรู้ ถ้าได้ นั่งฟังหรือรู้รายการวัสดุเนี่ยอ่านรายการวัสดุเนี่ยจะทำความเข้าใจได้ง่ายกว่า BOQ
อืม
จะทำความเข้าใจได้ง่ายกว่า BOQ เพราะ BOQ มันออกมาเป็นตารางที่เป็นงานวิศวกรรม คนบางคนไม่มีพื้นฐานนี้เปิดปุ๊บนี่โอ้โหตาลายเลย
บางทีง่ายๆเลยอ่ะไอ้ระบบไฟอ่ะอ่ะตู้เมนเนี่ย บางหลังอ่ะให้เราระบุเลยนะยี่ห้อบางหลังอยากใช้แบบโหของดีไปเลย
ใช่ ระบุไปเลยชไนเดอร์ก็ระบุไปเลย
กี่ช่อง
อ่าสายไฟยี่ห้ออะไรก็ระบุไปเลยอ่าครับ
เออ ใช่
ให้เต้ารับเต้าเสียบกี่จุดให้ดวงไฟกี่ดวง
กี่ดวงดวงละกี่บาทไม่เกินนี้
ใช่ ระบุไปเลยครับ
ราคาสุขภัณฑ์เนี่ยเห็นเห็นอะไรที่เจ้าของบ้านสัมผัสมากที่สุดอะแล้ว concern มากที่สุดก็จะเป็นสุขภัณฑ์
ประตู
ประตูกระเบื้อง
กระเบื้องสี
สี
ไฟ
ไฟเออเออมันมีมีไม่เยอะอะ
มีแค่นี้แหละ
อ่าอย่างมากถ้าโครงสร้างก็เป็นหลังคาข้างนอกเนื้อหลังคาข้างนอก
ใช่ ครับ
เพิ่มมาอีกหน่อยก็จะเป็นฉนวนชนิดไหน
ใช่
อ่าอ่าเริ่มเยอะแล้ว
ฉนวนช่างให้ไหมอ่า
อ่าแต่ถ้าจะเกิดแบบว่ามันจะสนุกขึ้นอีกคือเฮ้ยลูกบิดให้อันเท่าไหร่
ใช่
จานใหญ่จานเล็กเฮ้ยมันจะสนุกขึ้นเพราะว่ารายการวัสดุ
ใช่
ถ้าเรายิ่งเขียนได้ละเอียดแล้วเรามันเป็นการเขียนแบบภาษาเขียนอะมันไม่ใช่แบบว่า
ใช่
BOQ ที่แบบ เคยไปอ่านแล้วอะแบบคืองงอะ
ภาษาวิ เป็นภาษาเป็นภาษา
เป็นภาษา
วิวิศวะเป็นภาษาสถาปนิก
วิศวะ อืมเพราะว่ามันเป็นสเปคของภาษาภาษาใช่ภาษาวิศวกรรมอะ
ใช่ ครับ
แต่รายการวัสดุเนี่ยถ้าถอดออกมาได้เนี่ยเป็นอันๆซึ่งมันง่ายมาก
ใช่
อ่า คือผนังฉาบเรียบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทาขัดอ่าบางคนบอก
สกิมด้วย
บางหลังบอกว่าขอ skim ด้วยนะอ่า
อ่าก็ระบุในรายการวัสดุได้
เพิ่มตังก็เพิ่มไปแต่ว่าในรายการวัสดุบอกว่าผนังฉาบเรียบ
ขัด
ขัด
สกิม
และ skim แล้วทาด้วยสี
อืม
สีอะไรเกรดไหนบางคนแบบว่าระบุรุ่นได้เลยยี่ห้อได้เลยก็จะดี
ยี่ห้ออะไรก็บอก ใช่ ดีถูกต้องใช่ครับ
มาก สรุปเลยก็คือคำแนะนำของเฮียนะแต่คุณไม่จำเป็นต้อง ตามตรงนี้ก็ได้เพียงแต่ว่าสำหรับเจ้าของบ้านที่ไม่มีความรู้
ใช่
ทางด้านช่างมาก เราแนะนำให้ทำรายการวัสดุขึ้นมาประกอบ
ครับ
กับแบบก่อสร้าง
ถ้าถ้าคุณทำไม่เป็นคุณก็ให้ช่างอะไรเขียนแล้วคุณแล้วคุณก็มานั่งรีวิวของเขาอีกทีนึง
อ่า แล้วก็แนบท้ายไปในสัญญาโดยเฉพาะอ่ะสรุปนะก็คือ ในรายการวัสดุเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสอง part ใหญ่ๆคืองานโครงสร้างงานโครงสร้างก็คือจนถึงหลังคาปะ
ใช่
ตั้งแต่ข้างล่างจนถึงหลังคานะงานเหล็กงานปูนจนถึงหลังคา ส่วนงานสถาปัตย์เนี่ยก็คือจะเป็นก่อฉาบ งานผนัง
งานสี
งานสี
ตกแต่งแล้วล่ะครับตกแต่ง
งานพื้นกระเบื้องกรุกุพื้นกุผนัง ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย ในในรายการวัสดุของสถาปัตย์เนี่ย list ได้เลย อ่า จะให้เขาใช้ยี่ห้ออะไร ราคาไม่เกินเท่าไหร่ ต่อห้อง
ใช่
ต่อพื้นที่ พื้นที่ตรงไหน พื้นที่จอดรถ อ่า เป็นขัดมัน หรือกระเบื้อง ตารางเมตรไม่เกินเท่าไหร่ พื้นที่ครัวตารางเมตรไม่เกินเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย
เคาน์เตอร์ให้ไหม
เออ
ให้บานซิงค์ไหม
ใช่
ก็เขียนไปเลย
ไม่ต้องไปแบบว่า เฮ้ย ฉันไม่เคยทำไม่จริง ดูในแปลนบ้าน แล้วก็ตรงพื้นถ่าย พื้นที่ไหน ฝ้า ผนัง พื้น อยากได้อะไรใส่ไปเลย คือ คือ คือมันระบุได้อะโดยเฉพาะงานสถาปัตย์ที่เจ้าของบ้านจะคุ้นเคย familiar อยู่แล้ว
บางทีเนี่ยใน BOQ เนี่ยเขาไม่ได้ระบุยี่ห้อ
เออ ไม่
เขาไม่ได้ระบุยี่ห้ออย่างเช่นท่อน้ำเนี่ยบางทีเขาระบุคลาสสมมติท่อไซส์ตั้งแต่หนึ่งนิ้วลงมาหนึ่งนิ้วสามทับสี่ครึ่งนิ้ว
อืม
อาจจะระบุแค่คลาส สิบสามจุดห้า แต่ไม่ได้ระบุยี่ห้อ
อืม
แต่บางทีเราต้องการยี่ห้อดี เอส ซี จี ท่อน้ำไทย ระบุไปเลยครับในรายการวัสดุระบุได้ นะครับเพราะว่าถ้าไม่ระบุเนี่ยช่างไปซื้อยี่ห้ออะไรมาก็ได้
คลาสเดียวกัน แต่ว่ายี่ห้ออะไรก็ได้
ถูกช่างไม่ได้ผิดนะฮะซื้อคลาสถูกต้องแต่ยี่ห้อไม่ถูกยี่ห้อไม่ไม่ถูกใจเจ้าของบ้านก็เป็นไปได้
ถึงแม้ราคานั้นที่ระบุใน BOQ จะรู้สึกว่าใกล้ๆกับแบรนด์สูง
สูง
แต่ว่า
เกินกว่าแบรนด์สูงอยู่แล้วครับ
แต่ว่า <laughs> ถ้าเกิดว่าร้านที่เขาไปซื้อออกบิลให้แบบนั้นอ่ะ มันก็มันก็โดยปริยายก็ไปเคลมอะไรไม่ได้
ถูก ถูกต้องครับ ถูกต้อง
อ่า ฉะนั้นเนี่ยแหละ วิธีที่ดีที่สุดคือทำรายการวัสดุ
ถูกต้องครับ
แนบท้ายกับแบบก่อสร้าง แล้วไปแนบท้ายในสัญญาที
ใช่
แล้วก็เซ็นกันให้เรียบร้อยนะคะ ว่าสัญญาเนี่ยเซ็นทุกหน้า เอกสารอะไรที่แนบท้ายสัญญาเซ็นด้วยกันทุกหน้า เซ็นทั้งสองฝ่ายลงวันที่
ถูกต้องแล้วปกติเราทำยังไง
ก็ทำแบบนี้แหละ
ปกติถ้าเป็นลูกค้าที่ที่ ที่ต้องการ BOQ ก็จะมี BOQ สำหรับยื่นแบงค์
อ่าใช่
ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าอ่า ตอนเซ็นสัญญาก่อสร้างเนี่ยเราก็จะมีรายการวัสดุระบุให้ชัดเจนระบุยี่ห้อให้ชัดเจน
ใช่
นะครับว่า อันนี้ท่อน้ำใช้นี่สีใช้ยี่ห้อนี้กระเบื้องให้ตารางเมตรเท่านี้คือระบุทุกอย่างชัดเจนเจ้าของบ้านไม่มีความรู้ก็อ่านง่าย
ใช่ แต่มันมีวิธีง่ายสุดเลยที่บางคนไม่อยากเขียน ขึ้นมาใหม่ก็เฮียบอกว่าให้เอาแบบก่อสร้างอันนั้นอะ
ใช่
มาเขียนเลยแต่ละหน้าว่าเราอยากได้อันไหน
เปิดไปทีละหน้าเลยครับ
ช่างโอเคไหม
ถูก
ถ้าช่าง accept โอเคยอมรับได้เซ็นทั้งสองฝ่าย
ครับ
ลงวันที่
ถูกต้อง
เซ็นสองอ่ะเซ็นทุกหน้า
ครับก็ ถ้าเปิดแบบก็งงอีกไม่เข้าใจอีกก็ให้เพื่อนนะครับเชิญใครก็ได้ที่เป็นสถาปนิกหรือวิศวกรเนี่ยมาช่วยไล่ไปทีละหน้านะครับไล่ไปทีละหน้าหมวดโครงสร้างเนี่ยก็ให้เป็นหน้าที่เขาไล่ไปว่า
ใช่ อืม
follow follow แบบวิศวกรกำหนดนะ
ดีที่สุดแล้ว
พอไปหมวดงานสถาปัตย์เนี่ยครับเราค่อย ระบุอ่า
อ่า
เปิดไปหน้าที่เป็นห้องน้ำ เขาให้งบกระเบื้องห้องน้ำเท่าไหร่ก็เขียนไปเลย
อืม ใช่
สมมติห้องละ ห้าพัน บาทก็เขียนไปเลยห้องละ ห้าพัน บาทคุณจะไปเลือกกระเบื้องอะไรมันก็ได้
อืม
อ่าเกินกว่า ห้าพัน คุณก็เติมตังเข้าไป ชักโครกให้ตัวเท่าไหร่ก็เขียนไปเลย
อืม
อ่าประตูให้บานเท่าไหร่ลูกบิดให้เท่าไหร่เขียนไปเลยครับในแบบแล้วเซ็นกันทั้งระหว่างเรากับผู้รับเหมา
อืม
นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด ในการทำสัญญากับผู้รับเหมา
ง่ายสุดๆแล้วเนี่ย
ใช่
อืมโอเคก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้และหลายๆคลิปของเรานะคะกดติดตามให้เราด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เราจะได้ ทำคลิปดีๆต่อไปยังรู้ว่าเฮ้ยมีหลายๆคนต้องการ
ที่ต้องการความช่วยเหลือครับ
ความรู้ตรงนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เราสองคนทำคลิปขึ้นมาเนี่ยจริงๆอ่ะเราเปิดเพจมาแล้วประมาณ
ครับ
สี่ห้า ปีเนาะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเรามาเริ่มทำคลิปเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเป็นหลักเพราะเราคิดว่า
ครับ
คำถามมันเหมือนจะมาเดิมๆถ้าเราได้ทำคลิปแล้วเราตอบคนด้วยคลิปโดยพื้นฐานแล้วถ้าเกิดเขามีปัญหาที่มันซับซ้อนกว่านี้โทรมาหาเราได้
ครับ ครับ
ก็ยังเปิดรับคำถามอยู่ทุกวันนะคะมีคนที่ทั้งสุขทั้งทุกข์โทรเข้ามาเล่าทุกๆวันนะคะอยากให้แต่อยากให้ทุกคนที่กำลังจะมีบ้านหรือว่ามีบ้านแล้วเนี่ย มีความสุขแหละ
ได้บ้านสมใจ
อืมฉะนั้นกดติดตามกันไว้นะคะข่าวสารอะไรเราจะพยายามมาอัปเดตให้มากขึ้นแล้วก็ตอนนี้มีความคิดที่ว่า ตอนนี้มีไอเดียที่ว่าจะ ให้เฮียเนี่ยช่วยรีวิว บ้านสวยๆจากต่างประเทศด้วยว่ามัน move มาทำที่ไทยได้บ้างไหม
อืม
อ่า โอเค
โอเค